สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพรหมซีโร่ Channel เย้เย้เย้ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะ เราจะมาทำชีวิตประจำวันของคนเรียน on site หรือว่าเรียนที่โรงเรียนนั่นเองนะ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รถบ้านนี่มันมาอีกแล้ว รถในเกมมันเสียงดังมากเลยคุณ เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วนะ ลืม รอแป๊บ ก่อนที่จะไปดูนะคะก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มแรกนะคะเราก็ต้อง ตื่นเช้ามาตื่นแล้วจ้า แล้วก็ต้องไปอาบน้ำนะ โอ้โห อาบแค่นี้พอ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดนักเรียน โอ้ยนั่งผิด จิ้มผิดจิ้มผิดทุกคน แล้วก็ใส่แมสนะคะ ลืมหยิบกระเป๋า นี่ปิดผ้าม่าน งงทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว เราไปลูกไหน เดินไปจ้า เดินไปเนาะกระโดดไปเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าเร็วกว่าเดินไหมเนี่ย ใช้สายแล้ววาร์ปเลยดีกว่า แต่ที่จริงทำแบบนี้ไม่ได้นะ วาร์ปนี่ไม่ได้เพราะตอน เราจะไปเที่ยวเราก็อยากวาร์ปใช่ไหมขี้เกียจนั่งรถ ครูยังไม่มานะคะ ครูไม่ยอมมาค่ะ เรื่องเวลาหน่อยฮะ เวลาโอเค มาแล้วเราก็ทำเนียนเขียนหนังสือนะคะเอาแล้วครูมาจากไหนเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะเพราะรู้เรื่องเวลาเนาะ ตอนนี้เราหลับดีกว่าง่วง ถามจริงไอ้ที่นอนตอนกลางคืนมัน ยังไม่พออีกนะ ค่ะตอนนี้ สมมติว่าเรียนเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เดินกลับบ้านค่ะ ซึ่งตอนนี้เพิ่ง 9:40 เองเนาะ เดินกลับบ้าน บินไปเลยแล้วกัน บินค่ะทุกคน เอ๊ะ ยังมีเครื่องเล่นของครูใหญ่เลยด้วย ครูใหญ่คะลืมยืมหน่อยนะคะ โอ้ยกระโดดไม่ได้ด้วย ไม่เหมือนจักรยานเลย ช้าก็เดินอีกเดินไปดีกว่า บินดีกว่าเร็วดี เร็วมาก บ้านเราอยู่ทางไหนจำไม่ได้ อ๋อจำได้ละ ทางนี้เอง พอกลับบ้านแล้วก็ จะเดินกลับบ้านอย่างสวยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราบินมา ไม่ได้เดิน ก่อนอื่นเนี่ยก็ไปวางกระเป๋าในห้องก่อน ไม่รู้วางตรงไหม แต่มันก็ สุ่มเอา แล้วก็มาอาบน้ำค่ะ เหมือนตอนเอ้ย ลืมถอดแมสค่ะ ลืมถอดแมสค่ะทุกคน อาบน้ำไม่ได้ ถอดแมส ต้องถอดแมส โอเคเรียบร้อย เราสระผมเราแป๊บ โอเค โอเค เมื่อกี้ ไปแล้วก็มาเปลี่ยนชุดนะคะ นอน ก็ ให้แมวมากินข้าวด้วย ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะกินข้าวนะคะ เสกข้าว วิธีเสกข้าว อันนี้ กินงำงำงำ สมมติว่ากินเสร็จแล้ว ความจริงนี่กินไม่เร็วขนาดนี้นะ ช้ามาก โอ้ เสียงอะไรน่ะ ต่อไปเราก็ ถ้ามีการบ้านก็ทำ ทำ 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 ทำเสร็จปุ๊บ ไปนั่งดูทีวีกับแมวปุ๊บ ก็ไปนอน ผ้าห่มผิดด้านช่างมัน โอเคนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันของ สาวน้อยคนนี้ โอ้โห น้องตื่นเลย เห็นไหมเราพูดเสียงดัง ไปค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย